รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวมัศยาไพรพฤกษ์ ครูกศน.ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง กศน.ตำบลวังวน ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยลึก หมู่ที่สอง ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ลักษณะพื้นที่ตั้งเป็นเอกเทศ สามารถติดต่อได้สะดวก มีบรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีช่องทางออนไลน์ที่สามารถติดต่อได้สะดวกยิ่งขึ้น เช่น เว็บไซต์ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก จึงทำให้ง่ายต่อการติดต่อสื่อ กศน.ตำบลวังวน ได้ดำเนินการรายงานผลการจัดกิจกรรมทุกงานทุกกิจกรรม พร้อมทั้งได้กรอกข้อมูลการรายงานผล ผ่านระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ครูกศน.ตำบลวังวนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณตามนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.โดยการสำรวจความต้องการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์จัดลำดับความสำคัญ ตามบริบทสภาพปัญหาและความจำเป็นเร่งด่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พร้อมทั้งรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตามที่กำหนดครูกศน.ตำบลวังวนมีนักศึกษาที่รับผิดชอบภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน สำรวจความต้องการของผู้เรียนเพื่อนำข้อมูลมาจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาคและระดับชั้นครบถ้วน มีผู้เรียนร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมง มีผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้าสอบ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง ของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ ผู้เรียนทั้งหมดมี Username และ Password ที่สามารถเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี ครบทุกคน ครูกศน.ตำบลวังวนมีการช่วยเหลือผู้เรียนบันทึกผลการติดตาม การขาดเรียนของผู้เรียนสม่ำเสมอ นักศึกษากศน.ตำบลวังวนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการสุขภาพดีด้วยวิถีพอเพียงกับกลุ่มสตรีตำบลวังวน และเข้าร่วมกีฬาต้านยาเสพติดกับอบต.วังวน กศน.ตำบลวังวนจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลวังวนโดยมีการดำเนินงานตามเป้าหมาย สี่ กิจกรรม และมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าเป้าหมายที่ทั้ง สี่ กิจกรรม ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ วิชาจักสานก้านจาก และชันโรง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุโดยการทำฝาชีแฟนซี การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน วิชาวิถีชุมชน สู่การอนุรักษ์ทรัพยากรท้องถิ่น การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิชาการปลูกพืชสมุนไพร หลังเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมหลักสูตรต่างๆ ครูกศน.ตำบลวังวน มีการติดตามผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องทุกโครงการ การจัดทำรายงานสรุปผลการนิเทศติดตาม การนำความรู้ไปใช้สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่ตนเองและครอบครัว ครูกศน.ตำบลวังวนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ณ กศน.ตำบลวังวน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามเป้าหมาย และมีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายทุกโครงการทุกกิจกรรม กศน.ตำบลวังวนมีการจัดกิจกรรมหน้าแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน และกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมศึกษาการทำจักสานก้านจาก สอง กิจกรรมการเลี้ยงผึ้งชันโรง สาม กิจกรรมการเรียนรู้เกษตรผสมผสาน สี่ กิจกรรมการเรียนรู้การเลี้ยงปูไข่ ห้า กิจกรรมเก็บหอยตลับ ครูกศน.ตำบลวังวน ร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล ส่งเสริมการจับการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายอยู่สม่ำเสมอ ครูกศน.ตำบลวังวน ได้ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนที่ได้รับมอบหมายสำเร็จตามค่าเป้าหมายที่ทางสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และกศน.อำเภอกันตังกำหนด การปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ที่ผ่านมา กศน.ตำบลวังวนได้ดำเนินการนโยบายจุดเน้นการกศน.โดยใช้กศน.ตำบลวังวนเป็นฐานการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ โดยมีการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหาจุดเด่นที่ควรพัฒนา มีแผนการดำเนินงาน มีการดำเนินงาน มีการรายงานผล และมีการเผยแพร่สู่สาธารณะ ปัจจุบัน กลุ่มจักสานก้านจากบ้านนายอดทอง หมู่ที่ ห้า ตำบลวังวน เป็นแบบอย่างที่ดีได้ โดยได้ต่อยอดไปยังกลุ่มการเลี้ยงผึ้งชันโรง หมู่ที่ สอง ตำบลวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โดยใช้นวัตนวัตกรรมกระบวนการ ซึ่งมีครูกศน.ตำบลวังวนเป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลการปฏิบัติงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพบกันใหม่ในปีงบประมาณหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ